สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ มาพบกับคุณครูก๊อฟวีรยาดิษเหมือน คุณครูประจำชั้นอนุบาล สองทับสอง โรงเรียนเทศบาล หนึ่ง ขจรเนติยุทธค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ชื่อว่าอวัยวะและการดูแลรักษาค่ะ ในเรื่องการดูแลอวัยวะต่างๆให้ปลอดภัยจากโรคระบาดค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าปัจจุบันนี้นะคะ มีโรคระบาดเกิดขึ้นมากมายเลยค่ะปกติแล้วนะคะ เราจะได้ยินกันว่าเด็กๆมักจะเป็นโรคตาแดง โรคมือเท้าปาก หรือเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ หรือเป็นโรคไข้หวัดที่ติดจากไวรัส อาร์ เอส วี นะคะ เด็กๆก็จะต้องดูแลตนเองให้ปลอดภัยจากโรคระบาดเหล่านี้ แล้วในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ มีโรคระบาดที่เด็กๆได้ยินบ่อยๆเลย แล้วก็คุ้นเคยมากๆก็คือโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ วิธีการที่เด็กๆจะดูแลตนเอง เด็กๆจะต้องหมั่นล้างมือค่ะ เห็นมือไหมคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ ด้วยแอลกอฮอล์เจล หรือแอลกอฮอล์ธรรมดา แล้วก็ล้างน้ำเปล่าด้วยก็ได้ ฟอกสบู่ด้วยก็ได้นะคะ เพื่อกันเชื้อโรคค่ะ เมื่อเด็กๆมีมือที่สะอาดแล้วก็จะปลอดภัยจากโรคค่ะ เอาละค่ะ เด็กๆคะ นอกจากเด็กๆจะล้างมือแล้วนะคะ เด็กๆก็ยังจะต้องดูแลความสะอาดส่วนอื่นๆของร่างกายด้วย เพื่อให้เราปลอดภัยจากโรคมากยิ่งขึ้นค่ะ เช่น มือของเรานะคะ เด็กๆจะต้องตัดเล็บให้สั้นเพื่อจะได้สะอาด แล้วก็อาบน้ำแปรงฟัน เด็กๆจะต้องแปรงฟันวันละสองครั้ง เช้าแล้วก็เย็นนะคะ มือที่สกปรกอยู่ เด็กๆจะต้องไม่เอามือไปแคะจมูก แคะหูหรือแม้แต่เอามือเนี่ยนะคะ เข้าไปในปากของเรา เพราะว่าเชื้อโรคก็จะเข้าไปในปากของเราได้ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ หมดเวลาลงแล้ว เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ